ดูดวงชาวราศีพิจิก ฉันจะไม่ทน ปัญหาต่างๆฉันแก้อยู่คนเดียว เธอกลับอยู่เฉย ขอไปรวยคนเดียวพอ เธอจะทำอะไรก็ทำ ปัญหาของเธอ ชาวราศีพิจิกปี 2567 จะไม่ทนอีกต่อไป โชคชะตาของชาวราศีพิจิกโดดเด่น เก่งกล้าสามารถ มีความสามารถพิเศษสามารถพลิกผันเปลี่ยนแปลงแปรผันได้อย่างเยอะแยะมากมาย จะไม่ทนกับความรู้สึกที่ย่ำแย่ จะไม่ทนกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จะไม่ทนกับความเครียด ทุกสิ่งทุกอย่าง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน บ่งบอกถึงความอึดอัด โชคชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองต่อแต่นี้ไป จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะมีโอกาสได้รับถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่ ท่านจะมีโอกาสได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไข ในอำนาจบารมีวาสนาท่านส่งผลหนุนนำเป็นผู้ให้ โชคชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาแต่กลางปีมีความรู้สึกนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกจะมีใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภ ทำให้ท่านมีความสุขแช่มชื่น ได้รับถ้วยทองร่ำรวย โอกาสที่เข้ามามีเยอะแยะมากมายแต่โดนบีบบังคับให้ไม่สามารถจับได้ อย่าทำอย่ารวยอย่ารวย โดนบีบบังคับตลอดเวลาจะไปแยกงานแยกธุรกิจการงานการเงินจะไปออกไปทำตัวเสริมก็ไม่ได้ เดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวพังนะ ธุรกิจจะตกต่ำย่ำแย่นะ ครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกตกตำแหน่งมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนา ท่านจะร่ำรวยครับ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจกล้าคิดกล้าทำถ้าไม่ทำก็ไม่รวย ถ้าท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัดท่านจงกล้าคิดกล้าทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ครับผมไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะว่าโชคชะตาของท่านไม่ต้องทน นะผมในกลางปีทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มมีการชิงไหวชิงพริบท่านจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้นรู้จังหวะ ว่าจะต้องทำอย่างไร ต้องพูดคุยอย่างไรต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรต้องเจอกับใคร เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าทำให้หัวใจของท่านเจ็บ แต่ใครบางคนท่านไม่สามารถปรับแปรเปลี่ยนทิ้งเขาได้ ท่านจงรักเขาไว้ ครับผมจะเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จท่านจะร่ำรวยทำตามกฎแบบแผน นะครับไม่ต้องไปพลิกแพลง แบบนี้ได้เงินครับแบมือแปลว่าได้เงิน นะครับยื่นมือแปลว่าเสียเงินเพราะฉะนั้นท่านเอาแบบไหนท่านก็แบมือไปเรื่อยๆนั่นแหละ นะผมม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าปรับปรุงกล้าแก้ไขกล้าพัฒนา ดวงชะตาของท่านแบกภาระไว้หนักหนี้สินก็ได้ นะภาระไว้หนักไม่มีใครช่วยเลย ไม่มีใครช่วยท่านก็ช่วยตัวเอง นะครับท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวย ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไข ในอำนาจบารมีวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตเกิดการสับสนงงงวยครับไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจ จะเอายังไงกันแน่ ครับผมแต่ตกตำแหน่งที่ดี ตกตำแหน่งความร่ำรวยมีคนมาคอยประจบประแจงถือว่าเป็นเรื่องดี ท่านจะมีโอกาสได้รับถ้วยทองตกตำแหน่งของท่านในชะตาชีวิต ชะตาชีวิตมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวย ตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคอยกลั่นแกล้งท่านไม่ต้องทนอีกต่อไปแล้ว นะครับขอให้ท่านรวยแต่เพียงคนเดียว นะครับอยากรวยลุยเลยนะครับผมท่านจะได้พบปะพูดคุยเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย นะครับและได้ทำอะไรบางอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาถึงเวลาเป็นเศรษฐีเงินล้านดวงชะตาเปิด ดวงชะตาของท่านนะครับจะได้เข้าทางสายเรื่องทางธรรม ทางธรรมะนะครับอาจจะได้เข้าวัดเข้าวาเจอปัญหาเข้ามารุมเร้าเจ็บจนทนไม่ไหวขอเข้าวัดก่อนแล้วกัน พอเข้าวัดเสร็จแล้วดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร นะผมแน่นอนเจ้ากรรมนายเวรก็ตามเข้ามารุมเร้า นะครับตามเข้ามาถึงตามเข้ามายึด ตำแหน่งหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเอาให้ได้ อดทนอดกลั้นท่านเกิดความเร่าร้อนแทบจะทนไม่ไหวในปีนี้ นะครับ ท่านจึงหนีไปให้ไกลและไปลื่นเริงสังสรรค์นะครับ ปัญหาต่างๆจะได้มองการไกลถึงอนาคตเมื่อจิตใจของท่านนิ่งสงบ คือไม่เครียดแล้วไม่ทุกข์แล้วเดี๋ยวใจเย็นๆ จะรีบร้อนไม่ทำไม ยิ่งรีบยิ่งจน ครับใจเย็นๆเดี๋ยวรวย ด้วยดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้รับข่าวดีได้จังหวะดีๆได้เจอเรื่องราวต่างๆที่ดี นะครับผมเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลือกทางทางใดทางหนึ่ง มุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค จะได้เจอกับเพื่อนเก่าได้เจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ปู่ฤาษีส่องแสงมาถึงตัวท่านท่านจะได้ค้นพบกับอะไรบางอย่างรู้สึกความแช่มชื่นรู้สึกความราบรื่นรู้สึกเป็นไปได้ด้วยดีรู้สึกมียศมีตำแหน่งมีเกียรติมากขึ้น นะครับปีนี้ก็จะดีขึ้นไปอีกจะรวยขึ้นมาอีกรวยเลยรวยขึ้นมาอีกจะยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครอีกต่อไป หุ้นส่วนอยากถอนถอนออกไปเลยท่านจะควบรวมอยู่คนเดียว นะครับวงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในโชคชะตาจัดแจงตามแบบแผนประเพณี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับอัศวินขี่ม้าถือถ้วยถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชคท่านจะรวยครับ ครับถึงเวลาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เทพเทวดาฟ้าดินก็ฉุดไม่อยู่จะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับ ขอให้สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks หรือให้ทิปทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ